โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะก็เจอกันวันแรกของสัปดาห์เนาะ จากตอนแรกนึกว่าจะได้เปิดเรียนเนาะ ก็ยังไม่ได้เปิดเลื่อนไปหนึ่งสัปดาห์ เราก็จะมาดูนะคะ มาเรียนอยู่ตามวิดีโอก่อนนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ก็จะใช้หนังสือหลักภาษาก็จะเป็นเล่มนี้นะคะ ก็จะมาดูเนื้อหาที่เคยเรียนมาแล้วแหละ แต่ว่าจะเป็นการทบทวนเนาะ เทอมนี้ก็ใกล้จบหมดทุกบทแล้ว ทุกหัวข้อที่เรียนแล้วนะคะ อ่า ดูหนังสือของเรานะคะ หนังสือเรียนของเรานะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะ เป็นเล่มหลักภาษาไทยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสามสิบสอง เล่มกอไก่นะคะ เรื่องประโยคจำได้ไหมประโยคนะคะ ประโยคคืออะไรนะคะ ประโยคก็คือคำที่นำมาเรียงกันนะคะ ให้ได้ใจความนะคะ ประโยคจะมีประธานมีภาคกริยามีกรรมนะคะประโยคนะคะคือคำที่นำมาเรียงกันนะคะ ประโยคคือคำที่นำมาเรียบเรียงให้ได้ใจความนะคะ เช่นน้องฟังเพลงนะคะ น้องเป็นประธานฟังเป็นกริยาเพลงเป็นกรรมนะคะ ถูกกระทำ ฉันเล่นดนตรีนะคะ ฉันเป็นประธานเล่นเป็นกริยา ดนตรีเป็นกรรมโดนกระทำนะคะ พี่อ่านหนังสือ พี่เป็นประธานอ่านเป็นกริยาหนังสือเป็นกรรมนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งประโยคนะคะ จะมีประธานมีภาคกริยาแล้วก็กรรมนะคะอ่ะ บางประโยคอาจจะไม่มีกรรมในประโยคก็ได้นะคะ อาจจะมีแค่ประธานแล้วก็ภาคแสดงหรือกริยานะคะะประโยคจะต้องประกอบไปด้วยประธาน ภาคแสดงและกรรมนะคะ ซึ่งในส่วนของภาคแสดงอาจมีกรรมหรือไม่มีก็ได้นะคะ เช่น อ่ะ ดูในช่องตารางนะคะ ดูในตารางนะคะอ่ะประธานภาคประธาน ประธานก็คือผู้ที่กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในประโยคนั้นนะคะ ประธานอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของภาคแสดงก็จะมีกริยาและมีกรรมนะคะ ส่วนขยายกรรมนะคะอ่ะประธานฝนตก ฝนเป็นประธานตกเป็นกริยาฝนตก อันนี้ก็คือหนึ่งประโยคฝนตกนะคะ มีประธานกับกริยาเนี่ยทำให้เรารู้นี่คือหนึ่งประโยคฝนตกก็เป็นประโยคนะคะ ชาลีเตะฟุตบอล ชาลีเป็นประธาน เห็นไหมคะ อยู่ในช่องประธาน ชาลีเป็นประธาน เตะเป็นกริยา กริยาคืออะไร กริยาก็คือภาคแสดงที่เกิดการเคลื่อนไหว เช่นเดินนั่ง นอน กิน หัวเราะ ร้องไห้นะคะ วิ่งกระโดดนะคะ แบบนี้คลาน อ่านเขียนนะคะ เนี่ยเตะตีต่อยนะคะ บินอย่างเงี้ยเป็นภาคกริยากริยาก็คือคำที่แสดงอาการเคลื่อนไหวนั่นเองกริยาเตะฟุตบอลเป็นกรรมถูกกระทำถูกเตะไงคะก็เลยเป็นกรรม ก็คือผู้ที่ถูกกระทำชาลีเตะฟุตบอลอ่า ชาลีเตะฟุตบอลนี่คือหนึ่งประโยคประธานกริยาแล้วก็กรรมบางประโยคก็จะมีประธานและก็กริยาก็ไม่มีกรรมก็ได้นะคะนี่คือรูปแบบของประโยคจะต้องมีประธานมีภาคแสดงนะคะมีนาซื้อดอกกุหลาบสีแดงมีนาเป็นประธานซื้อเป็นกริยา ดอกกุหลาบเป็นกรรมโดนซื้อนะคะสีแดงเป็นส่วนขยายของกรรมนะคะกรรมก็คือดอกกุหลาบสีแดงสีแดงก็คือส่วนขยายของ ดอกกุหลาบเป็น ส่วนขยายของกรรมนั่นเองนะคะ งงไหมคะ ประธานก็คือคำใช่ไหมคะคือคำที่มาเรียงทำให้ได้ใจความเช่นฝนตกนกบินอย่างนี้นะคะ ในหนึ่งประโยคจะต้องมีประธานภาคแสดงแล้วก็กรรมใช่ไหมคะ มีประธานกริยากรรมประธานก็คือผู้ที่กระทำ กริยาก็คือภาคแสดง การเคลื่อนไหวต่างๆเดินนั่งกระโดดร้องเพลงว่ายน้ำหัวเราะ กรรมกรรมก็คือผู้ที่ถูกกระทำนะคะไปทำอะไรไว้ก็ไปทำอะไรกับอะไรนะคะเช่นคุณนกสอนหนังสือคุณนกเป็นประธานสอนเป็นกริยาหนังสือเป็นกรรมโดนคุณนกเอามาสอนใช่ไหมคะ อ่า เป็นกรรมนะคะ อ่าประโยคประโยคมีกี่ชนิดนะคะประโยคมีสามชนิดนะคะประโยคมีสามชนิด อ่า ประโยคมีทั้งหมดสามชนิดนะคะประโยคมีทั้งหมดสามชนิดอ่าชนิดแรกเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าคืออะไรก็คือบอกเล่าให้รู้เรื่องราวนกบินนิดถูพื้นหน่อยทำกับข้าวนะคะประโยคบอกเล่าก็คือบอกเรื่องราวนะคะอ่าฉันไปเที่ยวเซ็นทรัลมาอย่างนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะฉันไปทำบุญที่วัดอ่าฉันให้อาหารปลาที่บ่อเลี้ยงปลาอะไรพวกนี้เป็นประโยคบอกเล่าบอกให้คนอื่นรู้ว่าเราทำอะไรหรือว่าใครทำอะไรที่ไหนนะคะ บอกเล่าบอกให้คนอื่นรู้นั่นเองนะคะ ชนิดที่สองก็คือประโยคคำถามคือประโยคที่ใช้พูดหรือเขียนเมื่อเกิดความสงสัยในเรื่องราวต่างๆมักมีคำว่าใครทำอะไรที่ไหนทำไมอย่างไรเท่าใดอยู่ตรงส่วนต้นของหรือส่วนกลางนะคะ หรือส่วนท้ายของประโยคเช่นบ้านเธออยู่ที่ไหนจะมีคำว่าที่ไหนอยู่ในประโยคทำไมเธอร้องไห้มีประโยคนะ อยู่หลังประโยคอยู่ต้นประโยคนะใครเคาะประตู หน่องชี้อะไรนะคะ มักจะเจอคำเหล่านี้ แต่คำที่เป็นตัวหนังสือสีฟ้าเห็นไหมคะ ตัวหนังสือสีฟ้าจะปรากฏอยู่ในประโยคนะคะ อันนี้คือลักษณะของประโยคคำถาม จะถามว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เท่าใดทำไมอย่างนี้นะคะะทำไมเด็กๆไม่อ่านหนังสือ ทำไมไม่ทำการบ้านล่ะคะอ่าทำไมไม่ส่งงานคุณครูนะคะ บ้านอยู่ที่ไหน ตอนนี้อยู่กับใครนะคะ มักจะมีประโยคคำถาม ซึ่งเป็นประโยคที่ต้องการคำตอบนะคะ ชนิดที่สามนะคะ ชนิดที่สามจำได้ไหมประโยคมีสามชนิด บอกเล่า หนึ่งบอกเล่า สองคำถาม สามปฏิ อะไรคะ ปฏิเสธนั่นเองนะคะ ที่คุณโอเคยให้ท่อง หนึ่งบอกเล่า สองคำถาม สามปฏิเสธนะคะอ่านี่คือรูปแบบของชนิดของประโยคใช่ไหมคะ อ่า ประโยค สามประโยคปฏิเสธนะคะ คือประโยคที่มีเนื้อความไม่ยอมรับปัด อ่าไม่ยอมรับเพราะประธานของประโยคนะคะ ไม่ได้กระทำกริยาตามที่ปรากฏในประโยค มักจะมีคำว่าไม่ สังเกตคำว่าไม่นะคะ ตัวหนังสือสีฟ้า อยู่ในประโยคนะคะ จะมีคำว่าไม่อยู่ในประโยคนะคะอ่าอันนี้จะเรียกว่าประโยคปฏิเสธนะคะ พ่อไม่ดุลูก เห็นไหมคะ มีคำว่าไม่ปรากฏอยู่ในประโยค แม่ไม่ซื้อขนมหวาน มีคำว่าไม่ น้องไม่คุย อ่า เด็กๆไม่เรียน อ่า เด็กๆไม่เล่นในห้อง อ่า เด็กๆไม่ส่งเสียงดัง จะเจอคำว่าไม่อยู่ในประโยค อันนี้คือประโยคปฏิเสธ ไม่ก็คือไม่ได้ทำอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้ส่งเสียงดัง เด็กๆไม่ได้วิ่งเล่นนะคะ ไม่ได้คุยกันในห้องนะคะ ไม่ได้ซื้อขนม ไม่ได้ดุลูก นี่คือประโยคปฏิเสธ มักจะมีคำว่าไม่ปรากฏอยู่ใน ประโยคนั้นๆนะคะ อ่า การแต่งประโยคนะคะ มาดูการแต่งประโยคนะคะ คือการเขียนข้อความให้มีใจความสมบูรณ์ การแต่งประโยคคือการเขียนข้อความให้มีใจความสมบูรณ์ มีความหมายชัดเจน รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เพื่อจะได้ ใช้สื่อสารกับผู้อื่นให้เข้าใจตรงกันนะคะ แต่งประโยคก็คือจะมีใจความที่สมบูรณ์ทำให้รู้ว่าใครทำอะไรนะคะ แล้วก็ทำที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ เพื่อที่จะใช้ในการสื่อสารนะคะ อ่าทีนี้มาสรุปนะคะ สรุปประโยคนะคะ ประโยคคืออะไร ประโยคก็คือคำนะคะ คือคำที่นำมาเรียบเรียงให้ได้ใจความนะคะ ประโยคแบ่งออกเป็นกี่ชนิดคะ ออกเป็นสามชนิด หนึ่งบอกเล่า สองคำถาม สามปฏิเสธ ประโยคบอกเล่าก็คือบอกให้รู้เรื่องราวนะคะ ประโยคคำถามก็คือใช้ถามโดยจะมีคำว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่อยู่ในประโยค แล้วก็ประโยคปฏิเสธจะปรากฏคำว่าไม่อยู่ในประโยคนั้นเหมือนที่อธิบายมาเมื่อกี้นะคะอ่าอันนี้ก็จะมีอยู่สามประเด็นสี่ประเด็นที่ต้องรู้นะคะ รู้ว่าประโยคคืออะไรนะคะ ส่วนประกอบของประโยคมีอะไรบ้าง มีประธานกริยาและก็กรรมนะคะอ่าชนิดของประโยคมีกี่ชนิด มีสามชนิด หนึ่งบอกเล่า สองคำถาม สามปฏิเสธนะคะอ่าการแต่งประโยคก็จะแต่งให้รู้ว่าใครเขาทำอะไรนะคะ เช่นนกบินนะคะ ฉันไปเที่ยวนะคะ แม่กินข้าว พ่อดุน้องอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของประโยคนะคะ ทำให้ผู้อื่นรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ เป็นประโยคที่ใช้ในการสื่อสารจะต้องมีความชัดเจน มีความหมายชัดเจนนะคะ ทำให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหน อ่า งงไหมคะ อ่า ทีนี้ไม่งงแล้วนะคะ ทีนี้มาลองแต่งประโยคกันอีกนะคะ ประโยคเราเคยแต่งมาแล้วนะคะ อ่า ทีนี้จะใช้เป็นเล่มแบบฝึกสมรรถนะนะคะ อาจจะเป็นเล่มแบบฝึกพัฒนาสมรรถนะนะคะ อ่ะ ขึ้นมาเลยนะคะ เปิดไปหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะ เปิดไปหน้าที่สามสิบเอ็ดก็จะปรากฏหน้านี้นะคะ อ่า หน้าที่สามสิบเอ็ดก็จะเป็นหน้านี้นะคะ อ่า ก็จะมีรูปภาพนะคะ เขาบอกว่าให้เขียนประโยคจากภาพนะคะ อ่า มายกตัวอย่างนะคะ อ่า จะมีทั้งหมดกี่ภาพคะ มีทั้งหมดสี่ภาพ เพราะฉะนั้นประโยคที่นักเรียนจะต้องแต่งจะต้องมีสี่ประโยคนะคะ อ่า รูปแรก รูปที่สอง รูปที่สาม รูปที่สี่นะคะ อ่า ลองมาแต่งประโยคกันนะคะ อ่า ประธานของประโยคเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของนะคะ เป็นชื่อใครก็ได้ อาจจะเป็นคุณพี่ อ่า พี่ฟ้า พี่ฝน พี่น้ำ อะไรก็ว่าไปนะคะ เล่นว่าวที่สนามหญ้านะคะ อ่า จะแต่งยังไงดีคะ อ่า ช่วยครูแต่งหน่อยแล้ว ช่วยกันแต่งแล้ว แต่งยังไงดีคะ จากรูปภาพแล้วเราจะแต่งประโยคยังไง อ่า เด็กๆเล่นว่าวที่สนามหญ้า อ่า หรือว่าเราจะสมมุติตั้งชื่อ อ่า เป็นชื่อตัวเองก็ได้ อ่า น้องหนึ่งเล่นว่าวกับน้องสองน้องสาม หรือว่าจะแต่งยังไงดีคะ อ่ะ เด็กผู้ชายเล่นว่าว หรือว่าจะให้ ให้ชื่ออะไรดีนะ ให้ชื่ออะไรดีคะ จะแต่งยังไงอ่ะดูภาพรวมแล้วอ่ะจะเป็นอ่ะจอยวิ่งว่าวกับ อ่าน้ำฟ้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ฟ้าใสวายุ วายุเล่นว่าวกับฟ้าใส หรือจะแต่งยังไงเอ่ยเด็กๆเล่นว่าวนะคะ คุณนกก็จะให้รูปนี้เป็นประโยคว่าเด็กๆเล่นว่าวนะคะ เราก็จะเขียนประโยคลงประโยคที่หนึ่งก็จะเป็นอะไรคะ เด็กๆนะคะเล่นว่าว อ่าเด็กๆเล่นว่าวเด็กๆเป็นประธานเล่นเป็นกริยาว่าวเป็นกรรมโดนเด็กๆเล่นนะคะก็จะได้แล้วหนึ่งประโยคนะคะอ่ารูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่ให้เราดูรูปภาพแล้วก็ฝึกแต่งประโยคนะคะว่าอ่าจะต้อง ให้รู้ว่าใครเขาทำอะไรนะคะอ่าในนี้ก็คือรู้แล้วว่าเด็กๆก็คือ ทำอะไรคะเล่นว่าวนั่นเองนะคะ สองสามสี่นะคะให้นักเรียนฝึกแต่งเองนะคะ วันนี้ก็ให้แต่งประโยคนะคะมีทั้งหมดสี่ประโยคและก็อย่าลืมไปทบทวนเรื่องประโยคอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าอาจจะมีความซับซ้อนอยู่นะคะในเรื่องของประโยคเอ๊ะประธานคืออะไรกริยาคืออะไรกรรมคืออะไรอย่างเงี้ยนะคะทบทวนแล้วก็ฝึกแต่งประโยคนะคะเมื่อแต่งเสร็จแล้วก็อ่านประโยคให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าที่เราแต่งมาโอเคไหมคะอ่า นะคะแต่งได้สนุกไหมหนูแต่งประโยคได้ถูกต้องไหมคะนะคะะทีนี้ก็ส่งเข้ามาให้คุณครูได้ดูอย่าลืมเขียนชื่อนะคะโอเคสำหรับวันนี้คุณนกก็ฝากภาระงานไว้เพียงแค่นี้ไว้เจอกันนะคะพรุ่งนี้นะคะใน ไว้เจอกันในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ